สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครโดโรธีนะครับ เป็นโดโรธีชุดว่ายน้ำเลย มาดูกันเลยนะครับทำอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นตัวละคร Attacker นะครับ ตัวที่เป็นธาตุน้ำแล้วก็ปืนที่ใช้จะเป็นปืนลูกซองนะครับ ความจุกระสุน 9 นัด ระยะเวลา reload 1.5 วินะครับทำ damage ได้ 201.5% แล้วก็ damage แกน 200% ปกตินะครับ ต่อมามาดูกันที่ skill นะ skill 1นะครับมีทั้งหมด2เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์แรกจะเปิดใช้งานเมื่อโจมตีเข้าเป้านะครับโดนเป้าหมายด้วยลูกปรายจำนวน 80 นัดนะครับส่งผลกับตนเองทำให้ได้รับยิงทะลุจำนวน 3 นัด อัตราแม่นยำเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือที่เลเวล7นะ 91.63% ขออภัยนะผมลืมซูมอีกแล้ว 91.63% จำนวน 3 นัด damage โจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ 62.4% 3 นัดอีกเช่นกัน แล้วก็ล็อกจำนวนลูกปรายเป็น 1 นัดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆจะเปลี่ยนกระสุนเป็นแบบ slug นะครับ ก็คือแบบ ภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไร ภาษาไทยเปลี่ยนเป็นลูกโดดนะครับ เปลี่ยนจากลูกปรายเป็นลูกโดด ยิงเป็นลูกโดด 3 นัดนะครับ ก็คือจะไม่กระจายออกมาแล้ว จะยิงออกมาเป็นนัดเดียวนะครับ ก็จะช่วยให้แม่นยำมากขึ้นนะ ต่อมานะครับเอฟเฟกต์ที่ 2 เปิดใช้งานเมื่อลูกปรายโดนเป้าหมายนะครับ 160 นัด ส่งผลกับตนเองนะครับทำให้ขยายระยะยิงทะลุขึ้น 200% หรือ 2 เท่านะครับ เป็นจำนวน 3 นัดไอ้ขยายระยะเนี่ยก็คือยิงทะลุไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่ามันน่าจะวัดยากพอสมควรนะแล้วก็ไม่มั่นใจว่ามันมีประโยชน์อะไรขนาดไหนด้วยนะครับ ปกติ ตัวละครนี้มันเป็นตัวยิงบอส มันต้องเป็นบอสที่มี part มาบังตัวมันเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่ง ตัว raid boss ล่าสุด solo raid ล่าสุดนะครับ เป็นปลาหมึกธาตุไฟ มันก็มีแบบเอาหนวดมาบังหน้ามันตอนที่มัน แกว่งอยู่ ประมาณหนึ่ง ซึ่งมันก็ได้หรอมั้ง แต่ว่า ถ้ามันยิงทะลุขั้นแรกก็ไม่มั่นใจว่าอาจจะเข้าแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันต้องแบบ ซ้อนกันเยอะขนาดไหนไอ้ที่มีผล2เท่าเนี่ยถึงจะทำงานได้ คุ้มค่า ขนาดนั้นนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ต่อมามาดูที่ skill 2นะครับ มีทั้งหมด2เอฟเฟกต์อีกเช่นกันนะ เอฟเฟกต์แรกเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ทันทีนะครับ ส่งผลกับตนเอง damage ยิงทะลุเพิ่มขึ้น 47.28% นะครับ อันนี้คือที่เลเวล7นะ อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คืออยู่ตลอดเกมเลย เอฟเฟกต์ที่ 2 เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst เต็มเท่านั้นนะครับ ส่งผลกับตนเองทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 65% อย่างต่อเนื่อง แล้วก็อัตราแม่นยำเพิ่มขึ้น 34.92% นะครับ ต่อมา skill burst skill นะครับเป็น burst ลำดับ 3 แล้วก็ cooldown 40 วินะครับ ทำให้ส่งผลกับตนเองนะครับ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นที่เลเวล7นะครับ 55.57% เป็นเวลา 15 วินาทีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 75.77% แล้วก็ 15 วิเช่นกันนะครับ ต่อมาก็จำนวนลูกปรายเพิ่มขึ้น 5 นัดนะครับ เพิ่มขึ้นเป็นเวลา 15 วินาทีนะ โดยรวมก็คือ เป็นตัวละคร DPS ธาตุน้ำที่เอามาเสิร์ฟทีมธาตุน้ำนะครับ ก็เล่นได้ทั้ง เอาไปเล่นทีมยิงทะลุก็ได้นะครับ เพราะว่ามี damage ยิงทะลุจะเป็นเล่นทีมลูกซองก็เล่นได้นะ แต่โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลตัวละครนี้เป็นตัวละครลงคอนเทนต์ตีบอสนะครับ เพราะงั้นมือใหม่ ที่ทรัพยากรจำกัดผมคิดว่าข้ามไปก่อนได้เลยนะครับ มีเหลือเมื่อไหร่แล้วค่อยมาปั้นตอนที่ลง raid บอสที่แพ้ธาตุน้ำนะ แล้วก็ด้วยความที่ทุก skill สำคัญเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะจำเป็นถ้าจะเอามาใช้งานต้องอัพ 777 เป็นขั้นต่ำนะครับ เพราะงั้น นั่นแหละคือมันเปลืองใบ skill ด้วยนะครับ ตัวละครนี้ถ้าใครทรัพยากรไม่พอข้ามไปได้เลยนะครับ ไปใช้ตัวอื่นก่อนที่ก่อนหน้านี้มีนะฮะใช้ไปก่อนได้นะ ก็ อีกอย่างคือเป็นตัว limited ด้วยถ้าใครพลาดตู้นี้ไปแล้ว ซึ่งที่จริงก็ข้ามได้เพราะว่า ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องมีมันไม่ได้แบบจำเป็นขนาดนั้นนะครับ มันเหมือนกับเป็นตัวละครที่เอามาเพื่อให้ผู้เล่นสายไต่ rank ตีบอสเนี่ย จับจองมาเพื่อแข่งคะแนนกันอะไรเงี้ยนะครับสำหรับผู้เล่น casual อย่างเช่นผมเนี่ยก็ข้ามได้แต่ด้วยความที่ผมทำคอนเทนต์ผมก็เลยไม่ข้ามนะครับ ก็เลยเปิดหามาใช้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ